สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจกันคือส่งน้ำกระท่อมนี่ปะ นี่ครับดูกันเลย มาตรงนี้ครับข้างกาลาคาสิโนครับแหมปะ มีน้ำกระท่อมแล้วก็ไป นี่ครับกด E เพื่อจะส่งน้ำท่อมครับ น่าใส่ชุดก่อนทำท่าทำทาง ชนไม้ชนมือไปครับ เอา ไปจ้า แม่งไม่เคยมีน้ำมันอะไอรถส่งน้ำกระท่อมเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ยไป เติมมันก่อน ทำไมต้องแต่งชุดอะไรวะนี่อ่ะ เติมมัน ตามที่เขา mark นะ ตามที่ จี พี เอส บอกครับผม มาหลงแน่นอน ไปหาท่านผู้ชม เราก็ขับรถไปตามทางเรื่อยๆไป ของมันเนี่ย ถึงแล้วตายเดี๋ยวพระเจ้ามา มา ถึงแล้ววะ นี่ถึงแล้วส่งน้ำท่อมครับ มาแล้วจ้าท่อมสดๆฮะ อืม ขาดออกขาดออก ต้องดูนะ ดูหน้ากูให้กูใส่ชุดโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาเอาเอาไปไปไป ยกของ ยกของไปส่ง ไปต่ออีกจุดหนึ่ง เสร็จแล้วครับแล้วก็เอารถไปคืนนะครับแล้วเนี่ยเสร็จแล้วภารกิจส่งท่อม แค่นี้ไม่มีอะไรมากนี่ รถไปคืนก็เสร็จแล้วครับส่งท่อมอย่างกำอ่ะทุกคน โคตรกำก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับภารกิจส่งท่อมมีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมและฟังกัน ไว้เจอกัน คลิปต่อไปฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เนี่ยเรียบร้อยไปละ